สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ ผมจะมาวิเคราะห์นะครับในส่วนของตัวธุรกิจของ OR นะครับ เพราะว่า OR เนี่ยเป็นถือว่าเป็นบริษัท ปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นบริษัทที่ เป็นปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดนะในประเทศไทยณเวลานี้ แล้วก็ได้ข่าวนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนสัดส่วนรายได้นะ สัดส่วนรายได้เนี่ย เป็นจาก Non-oil เนี่ย มาไม่ใช่ Non-oil เนี่ย มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจนะครับ เพราะว่าเรื่องของน้ำมันนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะคงทราบดีว่าเวลาที่มีการขายน้ำมันไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้กำไร ไม่ได้มาก เท่าไหร่นะครับ เขาจะนับเป็น ลิตรละกี่บาท ลิตรละกี่สตางค์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วนที่ธุรกิจที่เขาสามารถที่จะทำกำไรได้ก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเช่านะครับ ทำเป็นพื้นที่เช่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทำคาแคร์ ทำร้านอาหารในปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับ รวมถึงสถานีชาร์จด้วยนะ เดี๋ยวนี้ ผมเล่าในเรื่องของสถานีชาร์จนิดนึงนะครับ ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย เราก็คิดว่าสถานีชาร์จเนี่ยมันต้องไปอยู่ที่ปั๊มน้ำมันอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆก็ <laughs> ไม่ใช่แล้วเพื่อนๆ เพราะว่าการที่การใช้ อี วี เนี่ยครับ ต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยค่อน ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจนถึงครึ่งชั่วโมง ซึ่งถ้าเวลาเราเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าเวลาที่เราไปเติมน้ำมันทั่วไปเนี่ย เราใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีน้ำมันเต็มถังแล้วถูกไหม อ่า และเราก็สามารถที่จะเดินทางต่อไปข้างหน้าได้ แต่ว่าถ้าเป็น อี วี นี่อาจจะไม่ใช่ หนึ่ง จุดบริการของ อ่า ปั๊มน้ำมันเดี๋ยวนี้ก็มีการติดตั้งครับ แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ เอ๊ะ แล้วมันจะ มันจะได้กำไรไหม OR ผมมองว่ามันเป็นสัดส่วนที่น้อยนะเพื่อนๆ เพราะว่า ต้องมองอย่างนี้ ระหว่างธุรกิจน้ำมัน กับห้างสรรพสินค้า เพื่อนๆจะเห็นว่ามันกำลังจะแย่งกันในกลุ่มธุรกิจ Target นะ ปั๊มน้ำมันเนี่ยอยากจะเอาห้างสรรพสินค้ามาอยู่ใน ปั๊มน้ำมัน เพื่อที่จะให้มี การ อ่า เขาเรียกว่ามีกิจกรรมในการที่จะรอ ถูกไหมฮะ แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดเงินไปได้ ส่วนในส่วนของ อ่า ห้างสรรพสินค้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็พยายามที่จะ เอาสถานีชาร์จเนี่ยขึ้นไปอยู่ตาม ที่จอดรถ นะ เห็นไหม มันจะมีการแข่งขันกัน อย่างเงี้ยนะครับ ทำให้ในส่วนของ เอ่อ สัดส่วนรายได้น้ำมันหรือว่าพื้นที่เช่าหรืออะไรเงี้ย มันเริ่มที่จะเขาเรียกว่า เอ่อ มีการแข่งขันพอสมควรนะครับ แล้วก็มันก็คงไม่ได้รายได้ดีเท่ากับสมัยก่อนๆแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยทาง OR เอ่อ เราก็ได้ข่าวว่ามีในเรื่องของการลุกคืบนะครับ อ่า เข้าไปจองในเรื่องของร่วมทุนกับทางเครือ ซี พี นะครับ ตั้ง โอ้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการแถวมอเตอร์เวย์ต่างๆนะครับ แล้วก็ อ่า มีในเรื่องของเขาเรียกว่า อ่า สถานความงามนะ อันนี้คือเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ เล่า เล่าธุรกิจก่อน แล้วก็ราคาเพื่อนๆดูจากตั้งแต่ต้นเนี่ยฮะ มันเป็นเทรนขาลงตลอดเลย นี่ มันเป็นเทรนขาลงตลอดเลยนะครับ แล้วก็ผมกำลังมองว่าในจุดนี้ครับ จะเป็นจุดที่ พักตัวนะครับของราคาสักครู่นะครับ อ่า ถ้าผมมีการวัดเป้าหมายนะครับ ไปดูว่า เอ๊ะ แล้วในสัดส่วนของราคาเป้าหมายเนี่ย มันจะไปถึงประมาณไหนนะครับเนี่ยนะฮะ ผมกำลังมองว่าในโซนนี้นะครับ มันพยายามที่จะทำเป็นในเรื่องของการสะสมราคาเนาะ หรือมันจะชูตไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ ก็เป็นได้นะครับ ก็ถือว่า อ่า มีการกลับขาพอสมควร แต่ว่าเป็นต้นรอบหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ อาจจะต้องยืน อ่า ประมาณ สิบเก้า บาทเลยก็ว่าได้นะ ที่จริง สิบแปดจุด อ่า สิบแปด บาทเนี่ย ผมก็ถือว่าถ้า ถ้าเขายืนได้ในโซนนี้นะครับ แล้วก็มีการสะสมเรื่องของ อ่า พลังนะครับ ในโซน สิบแปด บาท สิบเก้า บาทเนี่ย ผมว่า โอ้โห น่าสนใจมาก เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่า โอ้ มันลงมาตลอดเลย แล้วก็มันมีการเบรกนะ มีการยกโลนะครับ แล้วก็มีการเบรก อ่า ในส่วนของสัดส่วนราคาไปได้เนี่ยนะครับ ผมว่า อ่า น่าสนใจนะครับ ในส่วนของ OR แล้วก็เรื่องของความเสี่ยงทางธุรกิจที่เป็น ออยล์ ซะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ เอ่อ ตอนนี้เหลือน่าจะสักประมาณ เจ็ดสิบ หรือเปล่านะครับ อ่า เพื่อที่จะ เอ่อ ลดความเสี่ยงในธุรกิจน้ำมันนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าโหเขาไปลงทุนในธุรกิจต่างๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีการปรับตัวที่เก่งนะเพื่อนๆ ซึ่งผมมองว่าบริษัทใหญ่เนี่ยนะครับ การปรับตัวเป็นสิ่งที่ยากนะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็น อ่า ตัวองค์กรเองก็ดีนะครับ พอยิ่งใหญ่เนี่ยมันเหมือนคนอ้วนหรือคนที่ อ่า ไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่ แต่ว่า OR ถือว่า มีการปรับตัวที่ดี อันนี้ต้องขอชื่นชมทางผู้บริหารนะครับ ที่มองเห็นถึงเรื่องของสัดส่วนรายได้ที่บางครั้งเนี่ยเราถือในส่วนของพอร์ตของเราเนี่ยเป็น oil ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ต้องหาธุรกิจที่เป็น Non-oil เข้ามาเสริมนะ ถือว่าเป็นการเสริมทัพทางธุรกิจนะครับ เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของ อ่า เขาเรียกว่าทางการเงินนะครับ สัดส่วนอย่างเช่นพื้นฐานนะครับ ถ้าเป็นอัตราผลตอบแทนเนี่ย ปันผลนะครับ ก็มีการระบุไว้ในปีนี้นะครับ ก็ประมาณ สามจุด หนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาในส่วนของ ราคากำไรสุทธินะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สิบเจ็ดจุดหกหก นะครับ กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ส่วนในเรื่องของผู้ถือหุ้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผู้กลุ่มผู้ถือหุ้นนะครับ ถ้าเป็นผู้ถือหุ้นที่กระจายสู่รายย่อยก็จะประมาณไม่เยอะนะครับ สัดส่วนก็ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าตลาดนะครับ อันนี้ก็ เป็นบิลเลียนนะ นะครับ แล้วก็มีหนี้ประมาณ สามสิบ นะ แล้วก็ส่วนของผู้ผู้ถือหุ้นเนี่ย ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ล้านนะครับ หกสิบสาม ล้าน ส่วนในเรื่องของ การประเมินมูลค่านะครับ อย่างเช่น พี อี นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เท่านะครับ แล้วก็ พี เอส นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด สตางค์ นะ ส่วน การเติบโตนะครับถ้ามองรายได้เนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เอ้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะ ขอไป แล้วก็มีการลดลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อย เกือบ แปดร้อย นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน drop มาสักประมาณ สิบ กว่าล้าน อ่า ส่วนกำไรนะ ส่วนอัตรา รายได้ต่อกำไรเนี่ยถือว่า อืม ถือว่า ลดลงพอสมควรนะ ทุกๆปีมันเลยทำให้กดดันเรื่องของราคาของตัวราคาหุ้นเองเนี่ย มัน มัน drop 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 ลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยต้องติดตามนะเพื่อนๆว่าจะเป็นหุ้น turnaround ได้หรือเปล่าว่าธุรกิจค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ผมมองว่าการที่มีเม็ดเงินใหญ่หรือ อ่า เขาเรียกว่ากำลังเงินที่มี connection ที่ดีอะไรธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ย เราจะสังเกตว่าทางปตท. อ่า OR เนี่ย เข้าไปซื้อกิจการก็ดีนะครับ หรือไปเข้าไปถือเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะที่ที่เรายังไม่รู้อีกนะฮะ ก็ ก็ต้องติดตามนะครับ ส่วนในเรื่องของ เอ่อ สถานะการทางการเงินนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ติดอะไรนะครับ เพราะผมเชื่อว่า บริษัทที่ มีความใหญ่ขนาดนี้นะครับ มีเขาเรียกว่า มีพลังเนาะ มี power ที่จะสามารถที่จะ กู้สถาบันการเงิน แล้วก็การที่จะล้มเนี่ยค่อนข้างยากเลยฮะ เพื่อนๆ ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ สายป่านเขาค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร มาดูในส่วนของไอเดียนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น ไอเดียของหลายๆคนเนาะที่ที่มอง โอ อาร์ นะครับ อ่า ก็ ตั้งแต่วันที่อันไหนเนี่ย โอ้ คนทำไว้นานแล้วนะเพื่อนๆ มันก็ดูไม่ได้แล้วเนาะ มันเป็นปี สอง อ่า ปีสองสองอ่ะ แต่นี้มัน มันดูไม่ได้ละนะ อ่ะ ส่วนเรื่องของเทคนิคนะ อันนี้เขาก็ทำเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิคของ โอ อาร์ มาเหมือนกันนะครับ อ่า ก็ ดูตามเกณฑ์ได้เลยนะ ก็จะมาทางแนะนำให้ซื้อเนาะ ถูกไหม แล้วก็มีการซื้อเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะ อันนี้ก็เป็นพวกโมเมนตัมต่างๆ ค่าเฉลี่ยต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ เอ่อ ส่วนข่าว เดี๋ยวผมขอลองดูข่าวนิดหนึ่งนะ อันนี้เป็นเรื่องของคาดการณ์เพื่อนๆ อย่างที่ผมบอกครับว่า การคาดการณ์ต้อง ต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีทั้งขึ้นและลงเนาะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของไซด์เวย์อย่างทิศทางนะครับ มันจะเป็นขาขึ้น ขาลงแล้วก็ไซด์เวย์ เราไม่ใช่นักวิเคราะห์นะ เพื่อนๆก็ต้องออกเป็นสอง สองขาแบบนี้นะ มีทั้งขึ้นก็ได้ลงก็ได้ ผมเลยบอกว่าการตัดสินใจของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ อย่าไปเชื่อว่าอย่างผมเนี่ย บอกว่าเอ้ยมันดีนะ ต้องติดตามนะ เราติดตามได้แล้วการตัดสินใจเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเป็นคนที่จะเลือกตัดสินใจเองนะครับ ว่าจะซื้อจะขายเพราะว่าเป็นเงินของเราเองนะครับ แต่นี้ผมมาแชร์ไอเดียนะเพื่อนๆว่าเฮ้ยมันลงมาตลอดแล้วมันมีแนวโน้มนะที่ว่าจะกลับตัวนะครับ แล้วก็ประกอบกับธุรกิจของ โอ อาร์ เองเนี่ยนะครับ ก็มีการปรับตัวค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ แล้วก็ไม่ใช่ถือเฉพาะออยอย่างเดียวถือ นอนออยไปด้วยนะครับ รายได้ก็เอาจริงๆก็ มีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ากำไรเนี่ยนะครับ ก็ ก็ต้องไปดูอีกทีนึง ส่วน เดี๋ยวผมขอลองไปดู ของเซตเองแล้วกันนะครับ ข่าวของ โอ อาร์ เองน่าจะเป็นในเรื่องของการ พัฒนาธุรกิจนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยโครงการต่างๆ ก็ลองเข้ามาดู ปึ๊บ เนี่ยนะครับ ก็เป็น ประกาศนะครับ จากทาง โอ อาร์ เองเนาะว่ามีในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ การเข้าไปถือเนาะ สัดส่วนต่างๆเนี่ย ถือบริษัทเนี่ยนะครับ เจริญโภคภัณฑ์วิศวะอะไรพวกนี้นะครับ วิศวะจำ อ่า วิศวกรรมจำกัดถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เนี่ยฮะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ทำธุรกิจเดียวนะ เพื่อนๆก็ไปทำพวกเนี่ยโครงการศูนย์บริการ อ่า ทางหลวงศรีราชาอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ผมก็มองว่าเป็น เป็นประโยชน์กับเขาเองนะครับ อ่า ไม่ได้มองธุรกิจอันเดียวนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้บริหารลาออกนะฮะ ก็ ก็ต้องไปดูนะครับว่ามี อ่า ผลกระทบมากน้อยขนาดไหน แต่ผมมองว่าผู้บริหารลาออกเป็นสิ่งที่ใหญ่พอสมควรนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้ามาเปลี่ยนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย เพื่อนๆเห็นว่าวันที่ ยี่สิบ สิงหาใช่ไหมครับ กรรมการมีการ เขาเรียกว่าตั้งกรรมการ อ่า ที่ อ่า ตั้งกรรมการขึ้นมาเนี่ยนะครับ หรือกรรมการชุดเก่าลาออกนะครับ มีการตั้งเพิ่ม หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีชื่อว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วประกอบกับพอ พอมีการ อ่า ตั้ง ตั้งกรรมการแทนใช่ไหมครับ วันที่ สิบเก้า เนี่ยก็มีการประกาศนะครับ ที่จะเพิ่มในเรื่องของธุรกิจเชิงพาณิชย์เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น อ่า โอกาสที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะ ก็ อ่า ขึ้น เอ็กซ์ ดี ไปแล้วนะ ขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ย ไปตั้งแต่ต้นเดือนนี้ละนะครับ ก็จะจ่ายประมาณ ประมาณนี้นะครับ ต่อหุ้น ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ ก็สะสมไว้น่าจะเวิร์กนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมมองว่าธุรกิจที่เขาเข้ามาเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ดูไซส์ของเงินเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้น้อยเลยนะครับ สองแสน กว่าล้าน เรื่องของสินทรัพย์รวมเนาะ แล้วก็หนี้สินก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ดังนั้น ดี อี ก็จะประมาณ เอ่อ ครึ่งหนึ่งเลย ศูนย์จุดห้า หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หนี้สินต่อทุน เอ่อ หนี้สินต่อทุน หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม เงินเขาค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆ อ่ะ กำไรต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้นนะเพื่อนๆ จาก แต่ว่ามัน มันเทียบกับด้านหน้านี้ไม่ได้นะ มันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ จาก หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ ขึ้นมาจุด หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี อี ก็ประมาณนี้นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สิบเจ็ด สิบเจ็ด เท่านะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไร นะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ รอ รอดูนะครับว่าจะยืน สิบแปด สิบเก้า บาทได้ไหมนะครับ แล้วถ้ายืนได้นะครับ เพื่อนๆ แล้วมีการเบรกตรง สิบแปด จริงๆ อ่า ยืนที่ ยี่สิบ จริงๆ ก็ถือว่าอาจจะกลับตัวนะครับ เพราะว่าเวลาขาลงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ แล้วมีการตัดเนี่ย ถ้าเขายืนได้เนี่ยน่าสนใจ นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ